พี่ปุ๊ค่ะวันนี้มาร่วมงานเปิดเขาเรียกว่าเป็นมาแบบเปิดตัวแถลงข่าวเหรียญใหม่เนาะเป็นไงบ้างคะพี่ปุ๊
ค่ะใช่ ก็ดีใจเพราะเราเป็นคนรุ่นเก่าไง
อืม
ที่ว่า baby boomer อะไรที่เขาพูด แล้วแต่ที่จริงได้ยินเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วค่ะเพราะว่าเคยมีคนมาชวน
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินทางด้านปัญญาว่าสามารถที่จะเอามาทำเป็นโทเค็นหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปใน
อืมอืม อืม
ก็เลยได้ยินมาเพราะดร.แตนก็ได้บอกว่าอยากเชิญให้พี่ปุ๊มาฟัง
ค่ะ อืม
อยากให้เราทันสมัยขึ้นมั้งแล้วก็ดีใจที่ก็ทำให้มีความรู้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วเป็นเรื่องที่เราควรรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยก็ควรที่จะ เข้าใจถึงสิ่งนี้ด้วยเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยมันจะในที่สุดแล้วเราก็จะรายล้อมไปด้วยเด็กรุ่นใหม่กับ
อืม
ความคิดใหม่ๆแล้วก็ธุรกิจอะไรใหม่ๆที่เราเป็นคนรุ่นหลังเนี่ยน่าที่จะพัฒนาตัวเองในการที่จะได้รู้ว่าอ๋อมันมีอย่างนี้นะแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้กับมันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
จริงๆพอวันนี้มาแล้วพี่ปุ๊เห็นไอเดียเกิดไอเดียอะไรบ้างบ้าง
ก็หลายอย่างค่ะก็หลายอย่างเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คิดไว้ก่อนแล้วเหมือนกันนะว่าเพราะเราเป็นศิลปินเนี่ย เราก็มีโอกาสที่พอเราได้ศึกษาแล้วเราก็รู้ว่าช่องทางในการที่เราสามารถที่จะรวมทั้งการลงทุนหรือเกี่ยวกับ ผลงานเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะมีโอกาสใช่ไหมต่อยอดหรือไปอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะทำให้รู้สึกว่ามีคุณค่า
อืม
เราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใช่ไหมเวลาแล้วตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเป็นโลกสมัยใหม่ที่ผลงานของคนรุ่นเก่าๆหรือทุกรุ่นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ในโลกใหม่
พี่ฝากนิดนึงถ้าใครแบบที่สนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถจะทำยังไงได้บ้าง
อืม
พี่คิดว่าต้องเรียนรู้ก่อนต้องเข้าใจหลักการก่อนว่าไอ้โลกใหม่ของเราเนี่ยคืออะไร Metaverse คืออะไรนะฮะไอ้โทเค็นเลยที่เคยพูดกันพี่ว่าเมื่อก่อนมันพี่ว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันน่ะนะที่เราไม่เคยกล้าเข้ามายุ่งอ่ะตอนนี้คือคนรุ่นพี่หรือคนรุ่นที่ไม่ใช่คนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยก็น่าที่จะต้องรู้เรียนรู้ก่อนคุยก่อนแล้วก็หาความรู้เพราะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ยากที่จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะชักชวนให้ทุกคนเนี่ย
อืม
ที่อยู่ในวัยเราเนี่ย generation อะไรเนี่ยนะฮะที่เขาว่าเก่าเนี่ย ก็สามารถที่จะ มาทำความเข้าใจกับมันได้
อืม
แล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจที่จะเข้ามาร่วมหรือเข้ามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ว่า มันก็จะดีกว่านะที่จะมารู้ทีหลังแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย
อืม
ค่ะ ถามถึงกับแตงโมอะค่ะพี่ปุ๊เองเคยได้ร่วมเจอกันใช่ไหมคะกับน้องแตงโมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะเจอค่ะ เพราะว่าคุณพ่อของแตงโมเนี่ยได้พาน้องมาตอนนั้นพี่ก็คือ ก็ยังไม่ค่อยได้รู้จักกันตอนนั้นแต่ว่า พอเจอบ่อยๆเขาได้คุยกับน้องน้องเป็นคนที่น่ารัก ตลกสนุก
ค่ะ
นะฮะแต่ช่วงนั้นอาจจะเป็นเพราะแตงโมอาจจะ มีปัญหาเรื่องงานด้วยเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้กำลังใจกัน
ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นเมื่อเห็นน้องแตงโมได้มารู้จักพระเจ้าได้มามีกลุ่มที่พูดคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นหลายปีแล้วนะหลายปี
อืม อืมอืม
กับพี่พูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่พี่ก็โพสต์เหมือนกันว่าความจริงจะเป็นตัวคุ้มครองป้องกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ที่พี่โพสต์
ที่
พี่โพสต์
คุณแชร์ในคัมภีร์อะค่ะ
ว่าความจริง เป็นตัวป้องกันอะไรประมาณนี้
อ๋ออันนั้นเป็นน้องโบพูดใช่ไหมคะ
โพสต์แชร์แล้วแชร์ต่อจากน้องโบมา
ในการพูดตอนแถลงข่าวใช่ไหมคะพี่ก็ชอบไงเพราะว่าเป็นคำพูดซึ่งมาจากพระคัมภีร์
เออ อืม
นะฮะแล้วก็พี่มีความรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยถ้าพูดความจริงตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะจบ
อืม
นะคะก็แค่นั้นเอง
อืม
ไม่ต้องมาทำให้ทุกคน ต้องวุ่นวายต้องเอาใจช่วยต้องขอบตาดำ
อ่า อืม
ต้องคาดหวังนู่นคาดหวังนี่ว่าคดีเมื่อไหร่จะจบสักทีเลย เพราะฉะนั้นก็ความจริงก็จะปลดปล่อยพวกเราค่ะ Truth will set you free อย่างเงี้ยแล้วที่พี่โพสต์ไปเพราะว่าพี่รู้สึกว่าให้กำลังใจโบด้วยนะเพราะโบเขาพูดในมีความในตรงนั้นว่า
เออ
เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าจะอันตรายไหมออกมาพูดความจริงอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆพี่ปูได้คุยกับโบหลังที่โบได้พูดออกไปแล้วไหม
จริงๆได้ที่เป็นหลัก
ได้คุยเราก็ติดต่อกันตลอด
ครับเพราะสภาพจิตใจน้องค่อนข้างที่จะแบบว่า
เข้มแข็งอ่ะโบเขาเป็นคนเข้มแข็งเขารู้ว่าเขามั่นใจอ่ะ
อืม
ในสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำ
อืม
เขาเพียงแต่ว่าเปิดเขาไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมา
ค่ะ เออ
ที่จะพูดแล้วก็ให้ความจริงอะไรบางอย่างที่เขาเห็นน่ะอะไรที่ไม่เห็นก็ไม่ต้องพูด
เพราะเห็นจากว่าห
อืม
ลังจากวันที่เขาพูดเสร็จแล้วเขาก็ได้ไปเขาก็ร้องไห้ด้วยเพราะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย
เขาโอ้โหอึดอัดมากพี่ไปเจอเพื่อนไปเจอน้อง ตอนนั้นเมื่อสักไม่กี่วันมาเนี่ยฮะแล้วก็ไปเจอเขา เราไปซื้อของพอดีไปเจอโดยบังเอิญเลยอ่ะ
อืม
ก็รู้เลยว่าเขาหนักมากเหมือนกัน
เออ
อืม
ก็กอดกันร้องไห้ตรงนั้นเลย
เอาเหรอ
อืม
ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรอครับ
แต่ว่าเราใส่หน้ากากคนก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ร้องเขาก็รู้เลยว่าเขาเครียดมาก
พี่ปูให้กำลังใจโบยังไงบ้างครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่พี่ก็จะบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เราไม่รู้หรอกเหตุผลว่าเพราะอะไรทำไมเราต้องอยู่ตรงนั้นทำไมเราต้องมามีความทุกข์ขนาดนี้ ต้องมารับความกดดันจากสังคมด้วยอย่างเงี้ยแต่พี่ก็เตือนเขาว่าเราเชื่อในพระเจ้าเราเชื่อว่า
อืม
ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันจะเกิดผลดีในที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ให้รู้ว่าพระเจ้ากำลังใช้โบเพื่ออะไรบางอย่างแน่นอนตอนนั้นเรายังไม่รู้ตอนนั้นโบยังไม่ได้ออกมาแถลงข่าว
อืม
แต่พี่คิดว่าทุกอย่างจะเกิดผลดีสำหรับทุกคนสำหรับคดีและสำหรับโบด้วยแต่ว่าช่วงเนี้ยให้คนเข้าใจผิดไปก่อนไม่เพราะไม่รู้จะทำยังไงเพราะทุกวันนี้มันก็ข่าวมันก็ทำให้เราสับสนวุ่นวายคนที่เกี่ยวข้องทุกคนก็เดือดร้อนกันหมด
อืม อืม พี่ปูในส่วนของพี่ปูเองวันที่เกี่ยวกับโบสถ์อะค่ะพี่ปูมี
พิธีอะครับพิธีทางศาสนา
พี่ปูมีส่วนยังไงบ้าง
พิธีใช่ไหมคะเขาก็ประกาศมาแล้วใช่ไหมน้องก็พอรู้แล้วนะรายละเอียด
ค่ะครับผม
ส่วนใหญ่พิธีของคริสเตียนก็คือเป็นพิธีที่เราไว้อาลัย
อืม
เราไม่ได้ใช้คำว่าพิธีศพนะฮะ
ค่ะ
เพราะเรารู้แล้วว่าร่างกายของน้องอ่ะยังไงพวกเราแต่ละคนเนี่ย มันก็ต้องมันทุกวันหนึ่งมันจะต้องจากวิญญาณเราจะจากไป
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราเป็นพิธีนมัสการพระเจ้าคือขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ
สำหรับสมมติน้องโมที่พระเจ้าประทานให้กับโลกนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่สำหรับพวกเราทุกคนขอบคุณสำหรับชีวิตของเขาแล้วก็หนุนใจว่าน้องตอนนี้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วนะเราไม่ต้องทุกข์ทรมานไม่ต้องร้องไห้มีร่างกายที่สวยสง่าเป็นนางฟ้าไปแล้วไม่ต้องมาทนทุกข์อย่างเราทุกวันนี้นะคะแล้วก็หนุนใจครอบครัว เพื่อนฝูงพี่น้องที่รักเขา
ค่ะ
ทุกคนว่า ไม่เป็นไร ขอให้พระเจ้าเนี่ยที่จะดูแลคุ้มครองทุกคนแล้วก็ให้รู้ว่าน้องเขาเนี่ย ไปดีจริงๆ
อืม
นะเหลือแต่พวกเราเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักความรักของพระเจ้า
อืม
เพื่อเมื่อวันหนึ่งเราเจออย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะนั้นนั่นคือเป็นการไว้อาลัยเป็นการนมัสการด้วยเสียงเพลงแต่จะมีให้ข้อคิดก็คือการเทศนาของอาจารย์ธงชัยอย่างเงี้ย
ค่ะอย่างตัวพี่ปูเองมีแบบจะไปร่วมแบบมีการร้องเพลงหรืออะไรอย่างงี้ให้
พี่ปุ๊ พี่ปุ๊จะไปร่วมพิธี
ด้วยค่ะด้วยใช่ค่ะแต่ละวันก็จะมีเพลงพิเศษ
น้องด้วยไหมคะ ค่ะ ค่ะ
วันแรกก็จะเป็นพี่ร้องนะคะวันที่สองก็น่าจะเป็น Boy Peacemaker
อืม
วันที่สามอาจจะเป็นบีปิติพัฒน์ที่จำได้ค่ะแล้วก็จะมีนักร้องคนอื่นที่มาร่วมก็น้องโรสสลินทิพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะครูแอนนันทนาบุญหลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้เตรียมการอะไรไปถึงไหนแล้วพี่ปุ๊
ในส่วนของพี่เอง
ในส่วนของพี่เองในส่วนของ
ได้เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อตอนนี้คือเราจะมีการซ้อมเพราะว่ามันจะ ถึงแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการซ้อมนักดนตรีมีการซ้อมนักร้องทีมนมัสการทั้งหมดแล้วก็รวมทั้งทีมปฏิคมและทีมการดูแล
ไปในโบสถ์
มีหลายส่วนงานมากที่จะต้องทำนะคะและเกี่ยวกับสถานที่ด้วยแต่เดี๋ยวสถานที่กับจัดดอกไม้ก็จะเป็น ก็ตอนนี้ก็วุ่นกันมากเลย
แต่งานมันจะมี3 วันคือจะมีรูปแบบแต่ละวันจะเหมือนกันไหมฮะ
จะเหมือนกัน
สามคืนเลย
รายการจะเหมือนกันแต่อาจจะเพลงเปลี่ยนไป
แต่พี่ปุ๊
จะเพลง
พี่ปุ๊ก็ร้องทั้ง3 คืนเลยเหมือนกัน
ไม่อาจจะมีเพลงพิเศษ
อ่า
คือของเราจะมีทีมนมัสการจะร้องเพลงรวมกันที่ประชุมร้องด้วยกันแล้วก็เพลงพิเศษวันแรกจะเป็นพี่นะคะแล้ววันที่สองก็ที่บอกน้องเขามีด้วยแล้วก็จะเป็น
อ่า
Boy Peacemaker สามเวที
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะน้องๆ